สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง anpan Say-Game นะครับปั๊ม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 โอเคครับผมวันนี้เราก็ยังอยู่ในเกมหมู่บ้านหนูแฮมสเตอร์นะครับผมวันนี้ก็จะเป็น EP 3 นะเดี๋ยวเราไปดูความอัปเดตกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผมไปเข้าไปดูในเกมกันเลย หมู่บ้านหนูแฮมสเตอร์ ชึบเข้ามาแล้วเป็นไงเอ่ยมาดูกันนะฮะตอนนี้ เฮ้ยวันนี้มีสมบัติเห็นไหมทุกคนมีกล่องสมบัติวางอยู่หน้าบ้านผม อ๋อกล่องสมบัติก็คือตอนที่เราออฟไลน์ไปนะครับผมนี่ไง ช่วงที่เราออฟไลน์ไปก็ได้เงินมา 117.4D ได้หัวใจมา 809D นะ โอเคกดรับ โฆษณามาอีกแล้วปิดครับไป ก็ ไล่กดหัวใจกันครับอันดับแรก นี่ฮะอันนี้คือโซนใหม่ที่ผมเปิดมานะครับผมเป็นโซนส่งไปรษณีย์นะนี่เห็นไหม แต่ว่ายังไม่มีหนูครับยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ นี่ฮะอัปเกรดที่ทำการไปรษณีย์ก่อนครับ อัปเกรดให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคแล้วมันมีระบบอัปเกรดมาอีกนะแบบว่าให้หนูแบบไปเที่ยวนะครับ มีส่งหนูไปพักร้อนด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนนะ โอเค ลงอาบน้ำนะครับอันนี้ที่ได้มาใน EP ก่อนนะ โอเคเนี่ยฮะเห็นไหมครับ ลองสังเกตซ้ายล่างรูปบอลลูนนะมันจะมีปุ่มหนึ่งที่เขียนว่าท่องเที่ยวนะครับผมอันนี้มันเพิ่งมีเพิ่มเข้ามานะ EP ก่อนไม่มีนะครับ เพิ่งจะมา EP นี้นะฮะ ป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูท่องเที่ยวกันหน่อย ไปดูว่าท่องเที่ยวเป็นไงนะ โอ้ bye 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 อยากไปเที่ยวไหมลูก นี่เราสามารถกดให้เขาปั้นไอ้นี่ได้ด้วยนะเนี่ยให้กินอาหาร กินอาหารก็ได้นะครับเล่นกับแฮมสเตอร์ของคุณได้อย่างอิสระนี่มันสามารถเล่นได้แล้วตอนนี้ คือไอคอนการเล่นกับแฮมสเตอร์นะครับ นี่ฮะ เราสามารถส่งเนี่ยเมล็ดทานตะวันให้ได้นะ <laughs> โอ้โหกินข้างหลังนะฮะเนี่ยฮะเราสามารถกดส่งเมล็ดทานตะวันให้กับแฮมสเตอร์ของเราได้นะครับผม กดให้ตัวไหนก็ได้นะ เนี่ยแล้วก็ส่งถ่ายรูปได้นะครับแต่ว่าก็เดี๋ยว ค่อยถ่ายใหม่ตอนกินนะครับอันนี้เป็นโหมดฝึกสอนนะ เฮ้ยได้รางวัลด้วยโหมีลูกบอลนะ ไปดูไอ้เจ้าเสือดิเจ้าเสือ อยู่ไหนหาเจ้าเสือก่อนนะครับเดี๋ยวขอกดหัวใจก่อน เล่นกับเจ้าเสือดีกว่าเจ้าเสือไปไหนอะ หาเจ้าเสือไม่เจอครับทุกคน ไหนนะเจ้าเสือหนีไปไหนนะ อันนี้นี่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 เจ้าเสือเจอเจ้าเสือแล้วครับ เล่นกับเจ้าเสือหน่อยดูเจ้าเสือเล่นฟุตลูกบอล นี่เป็นไง อันนี้อันน่ะอันน่ะเห็นไหม โอ้เจ้าเสือเก่งเลยฮะเล่นลูกบอลได้ด้วยนะดูทุกคน โอ้ โอ้ให้ปั้นตุ๊กตาหิมะดูโอ้ยเจ้าเสือ ตัวนี้ก็ผมตั้งชื่อไปเรียบร้อยนะครับผมในเกมชื่ออะไรผมไม่รู้นะแต่ผมตั้งชื่อไปแล้วว่าเจ้าเสือนะครับ อ๋อตุ๊กตาหิมะ เป็นไงเฟี้ยวฟ้าวรองเท้าแก้วเลยนะฮะ <laughs> เกมแบบนี้ก็ทำผมเพลินได้เหมือนกันนะทำเป็นเล่นนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะพาหนูแฮมสเตอร์ไปเที่ยวกันนะเนี่ยปุ่มใหม่ที่ขึ้นมานะครับที่ขึ้นว่าไปเที่ยวไปดูกันหน่อยดีกว่าปะชิบ นี่ฮะมีเกาะในฤดูหนาวนะเกาะในประภาคารเกาะในซากุระนะครับผมไปไหนดี ไปไหนดีไปไหนดีไปไหนดีเอาเกาะในประภาคารก่อนละกันตรงกลางนะครับ นี่ อันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของแฮมสเตอร์เรานะผมก็ได้ทดลองเข้ามานิดหน่อยแล้วนะครับผม นี่ฮะจะมีแฮมสเตอร์ที่คอยเฝ้าประภาคารอยู่นะก็คือไอ้เจ้าแฮมสเตอร์ตัวนี้นะที่ถือเหมือนเทียนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะ อ๋อนี่มีปลดล็อกนะครับผม สามารถปลดล็อกแคมป์ไฟได้นะเอ้ยผมหย่อนกับดักเอาไว้นี่ดูได้ไหมฮะ จริงๆผมมีหย่อนกับดักไว้ในนี้นะ ก็ เราต้องใส่แฮมสเตอร์มา2ตัวครับ นี่ฮะ ใส่ได้2ตัวไหมเฮ้ยเที่ยวได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ2ตัวก็พอฮะ โหรางวัลก็เยอะนะยิ่งใส่เยอะรางวัลอ๋อใส่ได้แม็กซิมัมอยู่4ตัวนะ แต่ว่าเรายังต้องให้แฮมสเตอร์นะครับอาจจะเอาแฮมสเตอร์ตัวเหมือนกันมานะผมส่งมา3ตัวแล้วกัน ส่งมา3ตัวแล้วกันครับผมแล้วก็เดี๋ยวให้แฮมสเตอร์ที่เหลือก็ปั๊มหัวใจนะฮะเพราะเรายังต้องใช้หัวใจนะครับ นี่ฮะแฮมสเตอร์ทั้ง3ตัวที่ผมส่งมานะน่ารักเชียว เดี๋ยวฮะ น่ารักไหม นี่ฮะกินได้ <laughs> น่ารักน่ารัก ก็3ตัวนี้ก็จะได้ท่องเที่ยวที่นี่ครับผมปล่อยเขาท่องเที่ยวไปนะ โอเค เราก็กลับไปยังหมู่บ้านนะครับผมเรามีตกปลาด้วยโอ้ดูดิ แฮมสเตอร์ตกปลาครับก็คือเดี๋ยวพอครบ2ชั่วโมงเราจะได้ปลานะครับนี่ครับเขาตกปลาได้ครับ คือเขาก็ท่องเที่ยวอยู่ในนี้นะ น่าจะประมาณ2ชั่วโมงนะครับ ผมคิดว่าน่าจะ2ชั่วโมงเขาน่าจะกลับไปที่หมู่บ้านเองนะ ก็ไม่เป็นไรระหว่างที่เขาท่องเที่ยว3ตัวนี้ท่องเที่ยวอยู่เดี๋ยวค่อยสลับกันมาครับ ระหว่างที่3ตัวนี้ท่องเที่ยวอยู่เราก็กลับมาที่หมู่บ้านของเรานะ อันนี้ quest คืออะไรเอ่ย อ๋อต้องให้บาริสต้าเป็นเลเวล5นะโอเค ให้เจ้าบาริสต้านี้เป็นเลเวล5นะไหนดูซิ คาเฟ่นี่ไงบาริสต้าตอนนี้เอ้ามันก็เลเวล8แล้วนี่ฮะ กำลังงงนะเลเวล5หมายความว่าไงนะฮะ จ้องต้องเขาให้จ้องเหรอ อ๋อให้จ้อง อ๋อ นี่ไง มันก็เขย่ากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กนะฮะ ผ่านแล้วครับ อ๋อ แค่จ้องเฉยๆ แค่แบบดูไปดูเขาเฉยๆนะฮะ นี่ฮะ เราก็ได้เพชรมาแล้วนะ เล่นกับหนูแฮมสเตอร์นะครับ อ๋อ ในของเล่นนะ ผมก็เล่นเรื่อยๆอยู่แล้วนะ เอาตัวนี้ดีกว่า ไอ้กุ๊กไก่เนี่ย ไอ้กุ๊กไก่ ดูดิ กุ๊กไก่ กุ๊กไก่โชว์ลูกบอลหน่อยลูก อ่ะ กุ๊กไก่โชว์ลูกบอลหน่อย ตัวนี้ชื่อกุ๊กไก่นะครับ กุ๊กไก่โชว์ลูกบอลแน่เป็นไง โอ้โห ลงเป็น step ด้วยเป็นไง เป็นไง เป็นไง โชว์ธรรมดาโลกไม่จำครับ ต้องลง step โชว์ด้วยนะฮะ นี่กุ๊กไก่ลง step โชว์นะทุกคน โอ้โห ลงไปในบ่อน้ำด้วย เป็นไง เฟี้ยวฟ้าวนะกุ๊กไก่ นี่แค่นี้ก็ผ่าน quest แล้วนะครับ นี่ฮะ ได้รับหัวใจแล้วครับผม อ๋อ ภารกิจต่อไปต้องมีเงิน 118.4D นะ ตอนนี้ผมมี 57.3D นะ อาจจะยังไม่พอนะครับ นี่ฮะ กดหัวใจก่อน กดหัวใจก่อน ตอนนี้อย่าลืมนะครับผม มีหนู3ตัวของผมนะ ผมส่งไปพักผ่อนนะครับ ไปบ้านพักตากอากาศประภาคานะ ให้ไปตกปลานะครับ ส่วนหลายคนอาจจะงงว่าปลาเอามาทำอะไร ปลานี่เอามาซื้อเสื้อได้นะครับ เนี่ยฮะ มันจะมีแบบกล่องฤดูหนาว กล่องอะไรเห็นไหมฮะ ปลานี้น่าจะใช้เป็นนี่ครับประภาคารเนี่ยครับ ถ้าได้ปลา 1,500 ตัวก็จะสามารถแบบว่าได้ไอเทมพวกนี้นะเนี่ย น่ารักน่ารักนะครับ คือเราไม่ต้องเติมเงินก็ได้ครับผมเนี่ยเห็นไหมเราแค่เล่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็จะได้ของมาเองนะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเค กลับมาโหมดชีวิตของเรานะครับผม ผมอาจจะต้องยอมดูวิดีโอนะ ถ้าผมอยากจะแบบว่า <laughs> ได้เงินเร็วๆนะครับ เนี่ย ปโลมาดิ ดูวิดีโอรอบเดียวอ่ะ 30 วิได้เงินเนี่ย 236.9D นะ ไม่งั้นแบบไม่มีทางเลยครับ อย่างว่าครับเนี่ยฮะ ต้องอดทนดูโฆษณานะ มันเป็นเกมที่แบบว่าออกแบบมาเพื่อให้เราแบบเพลินๆ แล้วก็ต้องแบบดูโฆษณานะครับ ถ้าเป็นเกมปกติเราอาจจะแบบเอ้ยไม่เป็นไรไม่ดูก็ได้นะ แต่เกมนี้มันไม่ได้ครับผม ถ้าเราไม่ดูเนี่ยโอ้โหไม่มีทางพัฒนาได้เลยนะ ก็ถ้าในช่วงของโฆษณาถ้าใครรู้สึกแบบเอ้ยไม่อยากจะดูนะครับพวกผมสามารถกดรีไปข้างหน้าได้นะฮะ เดี๋ยวยังไงผมดูโฆษณาเสร็จผมก็กลับเข้าไปละ โอเค 3 2 1 ไป เนี่ย ผมต้องการหนู postman นะครับ นี่ฮะ หนู postman นะครับ อัปเกรดที่ทำการไปรษณีย์นะฮะ มายังเอ่ย อัปเกรดที่ทำการไปรษณีย์ครับ ผมไม่รู้ว่าหนูที่จะประจำอยู่ตรงนี้ต้องใช้หัวใจเท่าไหร่เอ่ย ไหนดูซิ หัวใจ 200.2E นะครับ ตอนนี้เรามีแค่ 25E เอง ทำไมมันมีน้อยต่ำตมอย่างนี้ล่ะลูก หัวใจเรามันช่างน้อยต่ำตมเหลือเกิน อีกห่างไกลมากนะฮะ อาจจะต้อง อ๋อ ถ้าดูจะได้ 16.8E เอาก็ดีครับ เอามาก่อนครับ คือขวดหัวใจกับปลาโลมานี่สงสัยจะต้องดูตลอดนะฮะ จะต้องดูตลอดนะ คิดว่าคงต้องดูเรื่อยๆครับสำหรับเกมนี้นะ หัวใจของมันคือการดูโฆษณานี่แหละครับ คือเขาออกแบบเกมที่ฉลาดมากนะ แต่ผมก็สนุกครับ ไม่เป็นไรก็ถือว่าอุดหนุนเข้าไปครับ เราก็เล่นเกมเขาฟรีนะ เราก็อุดหนุนเข้าไปไม่เป็นไร โอเค โอเค ตอนนี้เงินเราถึงนะ ผ่าน quest นะครับ ได้รับฟาร์มเวล โอเค เราจะเรียกแฮมสเตอร์มาเพิ่มไหม จริงๆเรียกมาเพิ่มก็ดีนะครับ เพราะว่า ถ้าเรียกแฮมสเตอร์มาเพิ่มก็ มันจะช่วยทำให้แบบว่าหัวใจครับ ยิ่งแฮมสเตอร์เยอะเท่าเพราะว่าเราส่งแฮมสเตอร์ไปทำงานด้วยนะ ลงทุนกับแฮมสเตอร์ไม่มีผิดหวังนะครับ เรียกมาเพิ่มก่อนนะครับ น้องแฮมสเตอร์ โอเคสำเร็จภารกิจนะ ได้รับเพชรนะครับ ตอนนี้เพชรผมเท่าไหร่แล้วเนี่ย500กว่าแล้วนะ โหได้เยอะเลยอะ500 520เดี๋ยวลองดูดิ มันมีช่วงเวลาโปรโมชั่นนะไข่บางที เนี่ยบางทีไข่ชุดแต่งกายจะมีช่วงเวลาโปรโมชั่นนะครับ ต้องดูเรื่อยๆนะ บางทีมันใช้แค่500เพชรก็สามารถที่จะแบบว่า500เพชรก็สามารถแบบออกไข่ได้ฟักไข่ ไข่ตรงนี้ก็จะได้เหมือนน้องไก่ครับ อย่างเงี้ยแบบว่าพวกแฮมสเตอร์แต่งตัวแปลกๆอย่างเงี้ยครับ ก็ได้เหมือนคล้ายๆน้องไก่ โอเค น้องเสือ ผมชอบน้องเสือมากเลยมันแปลกดี <laughs> ไม่คิดว่าจะมีแฮมสเตอร์ลายเสือนะ มันเด่นครับ ไม่ใช่อะไรเรื่องของเรื่องหาง่ายดีครับ แล้วจำง่ายด้วยนะ มันจะมีแฮมสเตอร์ตัวหนึ่งใส่เสื้อผ้านะครับ ที่ผมใส่ให้นะ มันมีไม่กี่ตัวหรอกครับที่เด่นๆ ถ้าไม่ใช่ตัวสีขาวๆนี่ตัวนี้ที่ผมใส่เสื้อผ้าให้ นี่ ตัวนี้เป็นแฮมสเตอร์สีน้ำตาลนะครับ ใส่เสื้อผ้าให้อ่ะให้ขนมหน่อยฮะเฮ้ยขนมตกใจหัว โอ้ยน่ารัก โอเค นะฮะเราก็ลูบๆเข้าไปนะครับ อันนี้คืออะไรอะมุมซ้ายนะเป็นรูป อ๋อไม่อันนี้เป็นรูปนี้ อ๋อนี่ไงครับ รูปปลาเห็นไหมฮะ113นาทีเนี่ย อันนี้หมายถึง แฮมสเตอร์ที่ผมส่งไปนะครับ เขาจะสำเร็จภารกิจเนี่ยในเวลา113นาทีนะ โอเค เรามาอัปเกรดแฮมสเตอร์กันนิดนึง อัปเกรดแฮมสเตอร์นะครับ เพื่อที่จะได้แบบหัวใจเพิ่มขึ้นเร็วๆนะ ผมยังต้องการหัวใจอีกค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ที่จะเรียก ตอนนี้อยากเรียกแบบว่าแฮมสเตอร์ที่คอยมาดูแลโซน จดหมายนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะ อัปเกรดอะไรได้ก็อัพไปก่อนครับตอนนี้อ่ะ จะได้แบบเร็วขึ้นนะ คือผมจะบอกว่าตอนที่เราแบบว่าไม่ได้เปิดหน้าจอนะครับ หรือว่าไม่ได้เล่นนะ หลายๆคนอาจจะเล่นเกมนี้ผ่านมือถือนะครับ ก็สามารถที่จะอัปเดตให้แบบว่า ค่าพลังของแต่ละฐานนะครับผมสามารถทำเงินได้สูงขึ้นนะ เพื่ออะไรเพื่อที่แบบเวลาเรากลับมาเล่นเกมเราก็จะได้เงินนะครับผมมันจะมีหีบสมบัติเหมือนที่ผมเปิดเมื่อกี้นะ ก็จะทำให้เราแบบว่าสตาร์ทมาพร้อมกับการได้เงินเลยนะครับ ยิ่งแบบว่าบางไม่ต้องดองนะตอนจะปิดจอหรือจะเลิกเล่นนะครับผมก็ใช้เงินให้เต็มที่ไปก่อนเลย เฮ้ยนี่อัปเดตลงอาบน้ำโอ้โหเฮ้ยเก๋นี่ฮะมีทางลงทางเดินนะมีเกาะเล็กๆขึ้นด้วยนะครับนี่ฮะอัปเดตลงอาบน้ำนะ แต่ว่าตรงนี้ถ้าไม่มีหนูดูแลเราต้องเป็นคนกดเองนะครับเวลารับเงิน สังเกตนะครับอย่างเงี้ยหนูมาส่งจดหมายใช่ไหมครับเนี่ย ส่งจดหมายแล้วก็ไปนะ เนี่ยเราต้องกดรับเงินเองนะครับ แพนได้อีกแล้วโอ้โหได้ตอนนี้ได้เพชรนะ สะสมไปเรื่อยๆครับเพชรเดี๋ยวรอโปรโมชั่นแล้วเราก็ค่อยใช้ครับ ระหว่างนี้นะฮะ เราก็ขุดไปเรื่อยครับขุดหากระดุมนะครับผมอยากได้กระดุมนะอีกไม่กี่เม็ดก็ประมาณ700กว่าๆผมก็จะสามารถสุ่มเสื้อได้อีกตัวแล้วนะครับ เนี่ยไม่ต้องเติมเงินครับอาศัยแบบว่าก็ดูวิดีโอบ้างนะครับเนี่ยอย่างตอนลูกบอลนี้มาเป็นปลาโลมากับไอ้ขวดนี้มานะฮะ เพียงเท่านี้ครับแต่ต้องแบบมันต้องดูแล้วกดไปเรื่อยๆครับเนี่ยอย่างเงี้ย คือถ้าเราเล่น real time ครับมันไม่มีเวลาพักนะครับเราก็ต้องหาหนูที่แบบว่าขึ้นรูปหัวใจกดนะครับ เนี่ยกดไปเรื่อยๆถามว่ามันสนุกตรงไหนมันก็เพลินๆครับ เพลินดีครับเราก็อยากจะแบบว่าเราอยากจะเห็นด่านต่อไปว่าหน้าตามจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับอยากเห็นหนูตัวต่อไปฮะ อยากเห็นหนูเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ฮะอัปเดตแหลกลานครับตอนนี้ อย่างผมอัปเดต เป็น 32B แล้วนะตรงนี้จากตอนแรกเป็น A นะครับก็เนี่ยอัปเดตไปเรื่อยๆครับ อัปเดตไปเรื่อยๆ โอ้โหนี่ฮะได้แล้วระหว่างอัปเดตเนี่ยผมต้องหาไอ้ที่ขุดด้วยนะถ้าผมแบบกำลังตามล่ากระดุมอยู่นะครับเนี่ยมันจะมีถุงอย่างเงี้ยเนี่ยครับมันจะมีขุดอันนี้ขุดเอาเงินอย่างเงี้ยบางทีขุดเอาเงินขุดเอากระดุมนะครับ ระหว่างนี้ก็นี่ครับผ่านภารกิจก็กดรับ เพชรรับพลอยได้นะฮะเนี่ยฮะภารกิจเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็สังเกตดูครับมันจะขึ้นเครื่องหมายเตือนนะครับผม โอเค น้องไก่หลับครับ ถ้าเราเห็นเขาหลับเราปลุกเขามาแกล้งได้นะเนี่ยกดปะอย่างเงี้ยเขาก็ตะตื่นนะฮะ เนี่ยนี่ต้องมากดเองมันลำบากตรงนี้แหละตรงเนี้ยกว่าจะ ปาโลมามาอีกแล้วครับ รอบนี้ได้อะไร โอ้ย 61.5E เลยหัวใจดูดิ ได้เงินมาโห 517.4D ครับยอมดูครับ คือมันได้เยอะครับเนี่ยฮะดู17วินาทีครับโอ้ได้มามากกว่าที่เรากดมา10นาทีอีกนะ คือมันออกแบบเกมไว้ให้ดูโฆษณาจริงๆนะฮะ แต่เราก็ต้องดูนะครับเพราะเราอยากจะได้หมู่บ้านใหม่นะฮะ โอเค อันนี้ก็ถือว่าได้เยอะนะ นี่ฮะฉากก็เป็นฉากปลาโลมา แล้วก็หนูเล่นเซิร์ฟครับบางทีผมกดข้ามเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยฮะมันจะเป็นฉากเดิมๆนะเนี่ย นี่น้องหนูเล่นเซิร์ฟนะครับผมกระโดดเฟี้ยวๆไป ชึ เสียงดังไหมอะเสียงดังขออภัยนะครับ เฮ้ย 85.4e อันนี้ได้เท่าไหร่ นี่ไง 123.1e ครับ ดูเลยครับ
ทุกร้านออนไลน์เคยผ่านชีวิตที่มีออเดอร์แค่หนึ่งกล่องมาก่อนทั้งนั้น
123.1e นะ คือจบคลิปนี้ผมก็ จะสามารถเรียกน้องหนู
เพราะเราเข้าใจ ทุกกล่องมีคุณค่าต่อการเริ่มต้นเสมอ
โพสต์แมนมาได้นะครับ น้องหนูไปรษณีย์นะ
สู้ๆนะ
หนูพัสดุ นี่ เรียบร้อย นี่ครับ เรียกได้แล้วครับ หนูพัสดุนะ ไปเรียกหนูพัสดุกันไหนดูหน้าตาหน่อย นี่มันจะขึ้นสัญลักษณ์อย่างนี้ให้ครับ นี่ไง กดปั๊บ มาแล้วหนูพัสดุ ปิ้ง โอ้น่ารักเชียว โอ้อุ้ยอายดีนะ แล้วหลังจากนั้นนะ เราก็ไม่ต้อง กดถอนเงินนะครับ ไม่ต้องกดรับเงินแล้วนะ คือหนูพัสดุเขาจะจัดการให้เราเองนะครับ เขาจะดูแลละแวกนี้นะ โอเค ระหว่างนี้ ด่านต่อไปคืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร โรงแรมนี่คือด่านต่อไปเนี่ย เงื่อนไขคืออะไร ต้องใช้เงิน 27.9D เอ้า ครบแล้วนี่ เราก็มีแล้วใช่ปะ อ๋อ ปลดล็อก 6.2E ต้องเป็น 6.2E นะ เป็นค่าเงินของเขานะครับ 6.2E นะ โอ้สูงอยู่นะตอนนี้ เฮ้ย ได้กระดุม นี่ได้กระดุมแหมหนูตัวนี้ขุดกระดุมมาให้ผม ได้กี่เม็ด 46 เม็ดนะ ซื้อได้ยังอ่ะ ซื้อเสื้อได้ยัง เดี๋ยวไปดูกันนะ 46 เม็ดน่าจะซื้อเสื้อได้แล้วนะ เนี่ย ดูดิ 700 นี่ไง เรามี 726 ซื้อเลยครับ นี่ เราก็สุ่มดูนะ ตอนนี้ตู้เสื้อผ้าเรามี 2 นะ แกะเลยครับ นี่มีกระดองเต่า1นะ ได้อะไรเนี่ย แกะให้หมดเลย อ้าว อันนี้คืออะไร สวมให้ใครได้เนี่ย <laughs> งง อ๋อ ดูเอาลองดูครับ ผมก็ไม่เคยสวมนะ ไหนลองจับดิ สวมยังไงดี นี่ฮะเสื้อผ้า สวมได้ไหม เอ๊ะ สวมไม่ได้นะ งงครับ มันต้องเป็นแบบว่าเฉพาะตัวเหรอ เอาขูดก่อนนะฮะ ไอเสือใส่ได้ไหมเนี่ย เสือ เดี๋ยว ดูเสือกันนะฮะ เสือใส่ได้ป่ะเสือ ลองดูเสือ เสือจ๋า เสือใส่ได้ไหมลูก เอาเสือใส่ได้ นี่ไง มันขึ้นตรงนี้ฮะ อ๋อ ไอเสือใส่ได้ นี่ไง เสือ เป็นทั้งเสือทั้งเต่า สวมให้ มีถุงเท้า ถุงมือด้วย <laughs> โอ้ยเสือครับ เด่นกว่าเดิมอีกครับตอนนี้ ก่อนหน้านี้ก็เด่นแล้วนะฮะ โอ้ จะเด่นไปไหนเนี่ย มีแปลงโฉมนะครับ ไหนดูดิแปลงโฉม ชมโฆษณาก็แปลงได้นะแปลงโฉมเพชรพลอยนะครับถ้าเพชรพลอยต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ50แล้วชมโฆษณาเหรอ ชมโฆษณาดูโฆษณาแปลงโฉม monster ครั้งเดียวอ้าวใช่ครับอ้าวรอยอมครับ
ทุกร้านออนไลน์เคยผ่านชีวิตที่มีออเดอร์แค่หนึ่งกล่องมาก่อนทั้งนั้น
โฆษณาเกมนี้ไม่นานครับแป๊บเดียวครับ ผมยอมดูโฆษณาครับไม่เป็นไรครับ
เพราะเราเข้าใจ
นี่ฮะ ไม่เป็นไรครับดูโฆษณานะ
ทุกกล่องมีคุณค่าต่อการเริ่มต้นเสมอ
แล้วดอกก็แปลงโฉมนะครับ
สู้ๆนะ
อดทนครับเกมนี้ต้องอดทนครับอย่างเงี้ยฮะโอเค แปลงโฉมแล้วมาดูจะได้เป็นตัวอะไร ปังปลัมปัมปัมปลัมปัมปัมโบ อะไรเนี่ยนี่แปลงแล้วเหรอเนี่ย อ๋อแปลงแล้วก็เป็นตัวเข้มขึ้นนะ ก็ยังไม่ได้แบบอะไรมากมายนะอาจจะแปลงแล้วก็แปลงครับ สวมถุงมือให้หน่อยครับมีถุงมือ2อันโอเค เหมือนนักมวยแหละดูไกลๆ เหมือนแบบใส่นวมอ่ะกำลังจะไปชกใครอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะอันนี้ให้ขนมหน่อยครับปลอบใจ <laughs> เรียกว่าน้องหมัดมวยไหมชื่อหมัดมวย ได้กระดุมมา10 เม็ดนะครับผมได้รับแพ็กเกจหัวใจ41นะฮะ โอเค อ่ะ อัปเดตบึ้มว้าวตู้ไปรษณีย์มาแล้ว โอเคมีตู้ไปรษณีย์แล้วครับผม นี่ โอเค อ่ะสำหรับ EP นี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวสำหรับใครที่ติดตามนะครับผมฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับรับรองว่ามีให้ดูแน่นอนนะก็เรามาอัปเดตกันอีกทีว่า หมู่บ้านหนูแฮมสเตอร์ของผมนะครับผมจะมีการพัฒนายังไงกันบ้างนะครับผมตอนนี้ <laughs> สุดๆจริงๆนะ ก็เอาเป็นว่า EP นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม EP ต่อไปผมจะทำอะไรบ้างนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับผมยังไงก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับทั้งช่อง anpan Say-hi และก็ anpan Say-Game เลยที่สำคัญผมมีเพจ anpan Say-hi นะถ้าใครคิดถึงน้องอังปังก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับผมกับเพจน้องอังปังนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่อยู่เป็นเพื่อนกันสวัสดีครับบ๊ายบาย